taze play hard จ้วงห่วงลึก อิวตัวอะไรเนี่ย หน้าตาทุเรศทุรังกะละมังถังหม้อ queen อย่างฉันรับไม่ได้ หายไปจากโลกนี้ซะ ไอ้ลูกชิ้น ไม่นะเจ๊ เจ๊รู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป สัตว์เลี้ยงตัวนั้นมีเจ้าของ ลือกันว่าโหดขนาดโยนโจรให้เป็นอาหารสัตว์ ฉายาเขาคือขุนพันร่างมืดเลยนะเจ๊ รีบย้ายประเทศกันเถอะ ไปกันเถอะทุกคน ไปล้างแค้นให้ลูกของพวกนายกัน ช่างกล้านักนะ ฉันเป็นถึง last boss กะอีกแค่คนเลี้ยงลูกชิ้นจะทำอะไรฉันได้ ก็ทำได้ไม่มากหรอก ก็แค่ทำให้ last boss กลายเป็นของเล่นได้ ก็แค่นั้นเอง Dreadcaller Corsair โจรสลัดสัตว์คำราม เป็นไงบ้างครับสนุกกันไหม คลิปนี้ก็มีเท่านี้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเล่นยังไงให้โหดแบบในคลิปก็ไปต่อกันในคลิปไกด์ของ Dreadcaller Corsair นะ รวมทุกเคล็ดลับเทคนิคและ trick ที่พี่อุบเอาไว้ให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นเลย สมัครเป็นสมาชิกช่องแล้วเข้าไปดูกันได้เลยครับผม ตอนนี้ก็มีหลายบิวแล้วนะ รับรองว่าโคตรคุ้มครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่คอย support พี่มาตลอดด้วยนะ รอดูผลงานต่อไปได้เลยครับ ไม่ทำให้น้องพี่ผิดหวังแน่นอน กระผมตุ๊ตาจาก Channel taze play hard ก็ต้องขอลาน้องพี่ไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ